โอ้ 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 นี่ ของแท้ครับ โอ้โอ้ เปิดตัดสับระเบิด สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับทีมงานเสี่ยต้นครับ โอ้ โอ้ รถแรงในตำนานครับ เป็นงานเที่ยวครับ หลอกหน้าดิน โอ้วิ่งอยู่สองคันนะนี่ เสี่ยแม็กไม่ได้เจอกันนานเลยเสี่ยแม็กโอ้ ยังหล่อเหมือนเดิมครับ นี่ตัวตึงสายบุญ รถขุดรุ่นเล็กครับ วอลโว่ หลอกนาบางๆเลยครับ สวัสดีครับ โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ วันนี้ก็อยู่บ้านโนนกลางครับ บ้านโนนกลางตำบลอุโลก อำเภอลำดวนครับ นานๆที่ได้เจอทีเด็ด หายหน้าหายตานานเลยครับตั้งแต่เกี่ยวข้าว <laughs> ไม่ได้เจอกันหลายเดือนเลย โอ้ ฝุ่น น่าจะเป็นฤดูกาลแรกเลยของทีมงานนี้นี่ ใกล้หมดแล้วครับเหลือประมาณ น่าจะหลายสิบเที่ยวอยู่ น่าจะถึง20เที่ยวอยู่ครับ ถึงต้นยูคานี่แหละ ใกล้เต็มแล้วครับจะใช้เวลานานหน่อยครับเพราะรถเล็ก แต่ที่เทก็ไม่ไกลครับ ไม่ถึง1กิโล ที่เทไม่ถึง1กิโลครับประมาณ800เมตร วิ่ง อยู่2คันก็เหลือๆครับ ก็ได้ค่าน้ำมันอยู่ ใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้ว แต่ไม่รู้ว่ากี่ตักนะ <laughs> ยังไม่ได้นับเลยว่ากี่ตัก น่าจะถึง10ตักอยู่แหละ นี่ครับมาแล้วครับ แป๊บเดียว คุณปู่บ้าพลัง เอาเต็มแล้วครับ โอ้ ไม่ได้เหยียบคันเร่งแน่เลย โอ้ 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 นี่ ของแท้ครับ ไม่ได้เจอกันนานยังแรงเหมือนเดิมครับ โอ้ ขึ้นเมื่อกี้นี่ไม่ได้เหยียบคันเร่งเนี่ยนะ ใส่เกียร์ให้รถขึ้นเองเลย ชมคันต่อไปครับ นี่น่าจะตักที่3ครับตักที่3เราจะนับดูว่า ได้กี่ตัก ตักที่4 6แล้ว ตักที่7ครับตักที่7ตักที่7ก็ครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ น่าจะ10กว่าเลย ดินค่อนข้างจะแข็งนะครับ ที่9ครับ10ตักแล้ว10ตัก10ตักก็ได้ประมาณนี้ครับ 11 ตัก โอ้ดินแข็งนะเนี่ย โอ้13น่าจะ15นะผมว่า น่าจะได้อยู่15ตัก14แล้ว โอ้ เกิน15ครับ16ตักแล้ว อ้าว เบ็ดเสร็จ17ตักครับ เนี่ยได้ประมาณนี้ครับ เยอะอยู่นะเนี่ย รถกันจ้ะเย้ มีพ่นฝาท้ายอีก โอ้โอ้ เปิดตัดสับระเบิด ไม่ได้เจอกันนานต้องจัดหน่อย <laughs> ทีเด็ดเสี่ยแม็คครับ ชมรอบสองรอบสอง รอเหมือนเดิมรอเหมือนเดิมครับ โอ้คุณ โอ้ยืนผิดที่แล้วครับ <laughs> ตรงนี้ฝุ่นจัด เริ่มร้อนแล้ว อากาศช่วงเช้า ลมเย็นหนาวครับ พอมาสายๆหน่อยก็ เริ่มร้อนครับ ดูครับลอกตั้งแต่นู้นนะครับ น่าจะได้ลอกได้ประมาณ3 วันแล้วแหละ 2-3 วันนี่แหละ ลอกประมาณ 4 งานได้ ไม่ใช่4 งานดิ6 งาน ประมาณไร่เกือบไร่เลยนั่น ดูครับจากนู่นมานี่ ประมาณไร่กว่านะ โอ้ฝุ่นตลบเลย โอ้ กำลังก็พอดีครับกำลัง พอขุดสบายอยู่ครับ อ๋อ เต็มแล้วครับ เฮ้ย ยอด โอ้ไม่เหยียบคันเร่งไม่เหยียบคันเร่งครับ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ